สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยวันนี้นะครับจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของวันที่ สิบสาม และก็ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงช่วงที่แอดมินอัดคลิปนะครับ โดยคลิปนี้ครับแอดมินอัดในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เวลา แปดโมงเช้า โดยเรามาเริ่มที่ความเคลื่อนไหวในช่วงวันที่ สิบสาม กันก่อนนะครับ โดยเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นบริเวณทางตอนใต้ของเมืองบักมุตครับ ก็อยู่ตรงบริเวณหมู่บ้าน Klishchiivka มีการรายงานออกมานะครับเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าทางรัสเซียได้มีการตีโต้กลับบริเวณทางตะวันตกเฉียงใต้ของหมู่บ้าน Klishchiivka และสามารถผลักดันแนวรบส่วนหน้าของทางยูเครนเนี่ยให้ถอนกำลังออกไปจากบริเวณใกล้กับหมู่บ้าน Klishchiivka ก็จะเป็นจุดพื้นที่สีเหลืองตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับในช่วงดึกของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมออกมาไกลๆกับหมู่บ้าน Klishchiivka ตรงนี้ครับพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้มีการรายงานนะครับว่าทางยูเครนได้มีการส่งกำลังครับ ลุกลงมาจากทางตะวันตกของหมู่บ้าน Klishchiivka รวมไปถึงกองกำลังจากฝั่งซ้ายของคลองบริเวณนี้นะครับเข้ามายึดพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้จะเห็นว่าแนวรบของทางยูเครนครับที่อยู่ฝั่งซ้ายของคลองเนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนกำลังข้ามแม่น้ำมาเรื่อยๆแล้วซึ่งปฏิบัติการตีโต้กลับบริเวณทางตอนใต้ของบักมุตก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากขึ้นโดยสถานการณ์การรบที่หมู่บ้าน Klishchiivka นะครับยังคงเป็นปัญหาหลักของทางยูเครนบริเวณทางตอนใต้ของบักมุตเนื่องจากการรุกของทางยูเครนเนี่ยยังคงถูกสกัดกั้นจากแนวป้องกันของทางรัสเซียแม้ว่าบางวันนะครับจะมีการรายงานถึงการรุกที่เข้าใกล้ตัวหมู่บ้าน Klishchiivka แต่ก็ยังไม่มีรายงานถึงการรุกถึงตัวหมู่บ้านแสดงว่าหมู่บ้าน Klishchiivka นะครับมีการวางแนวป้องกันอย่างดีของทางรัสเซียเราจะเห็นได้จากหลายๆครั้งนะครับที่ทางยูเครนเนี่ยพยายามลุกเข้าตีหมู่บ้าน Klishchiivka แต่คาดว่าทางยูเครนนะครับน่าจะยังไม่ยอมแพ้และจะพยายามครับทวงคืนหมู่บ้าน Klishchiivka เพราะมีความสำคัญอย่างมากนะครับหากทางยูเครนเนี่ยต้องการทวงคืนบักมุตการรุกยึดพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของบักมุตเพื่อเพิ่มแนวปะทะในการโจมตีทหารรัสเซียที่อยู่ในเมืองบักมุตเนี่ยก็มีความสำคัญมากเช่นกัน เหตุการณ์ต่อมาครับบริเวณหมู่บ้านยูโรไชเน่ โดยมีสื่อของทางรัสเซียนะครับมีการอัปเดตออกมาว่าทางยูเครนเนี่ยได้มีการเคลื่อนกำลังครับเข้าโจมตีหมู่บ้านยูโรไชเน่อย่างหนักซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ทางรัสเซียจะสูญเสียพื้นที่ตรงยูโรไชเน่ให้กับทางยูเครนนอกจากนี้ครับก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม ใกล้กับหมู่บ้านโรโบติเน่จะเห็นว่ามีข่าวนะครับการรุกของทางยูเครนเนี่ยเกิดขึ้นตลอดครับจะเห็นพื้นที่นะครับที่เป็นขีดสีฟ้าๆนี่เนี่ย นี่คือความคืบหน้าของทางยูเครนที่ค่อยๆยึดทวงคืนพื้นที่บริเวณทางเหนือของหมู่บ้านยูโรไชเน่และช่วงดึกของเมื่อวานนะครับก็มีการรายงานออกมาว่าทางยูเครนเนี่ยสามารถยึดพื้นที่เพิ่มเติมซึ่งอยู่ทางเหนือของหมู่บ้านโรโบติเน่ทหารยูเครนครับค่อยๆขยับแนวรบเข้ามาใกล้ตัวหมู่บ้านโรโบติเน่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วซึ่งแอดมินเนี่ยคิดว่าทางยูเครนนะครับน่าจะเร่งเข้าตีหมู่บ้านโรโบติเน่เพื่อทวงคืนพื้นที่ให้ได้โดยไวสถานการณ์โดยรวมล่าสุดเนี่ยแม้ว่าทางยูเครนครับจะสามารถยึดพื้นที่ได้เพิ่มบางส่วนแต่ส่วนใหญ่นะครับยังเป็นที่โล่งเปิดยังไม่ใช่พวกหมู่บ้านหรือว่าเมืองที่มีขนาดใหญ่เนื่องจากพวกหมู่บ้านต่างๆและก็เมืองต่างๆที่ทางรัสเซียครอบครองอยู่นั้นก็มีแนวป้องกันของทหารรัสเซียคุ้มกันอย่างหนาแน่นทำให้ทางยูเครนนะครับยังทำงานด้วยความยากลำบากแต่การตีโต้กลับของทางยูเครนครับยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคาดว่าต้องใช้เวลายาวนานหลายเดือนนะครับสำหรับปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่ต่างๆของทางยูเครนหากมีข่าวสารอื่นๆอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ